สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูคนโสดนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดชาวธนูนะคะ ประจำช่วงเดือนเมษายนนะคะ เพื่อนๆชาวธนูคนโสดนะคะ หรือผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์ในราศีธนูดูคลิปนี้ได้นะคะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ เป็น general reading นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะหยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ขอดูตัวตนของคุณหน่อยค่ะ เดือนนี้ชาวธนูเป็นยังไงบ้างเอ่ย ดาวประจำตัวของคุณค่ะ คนโสดชาวธนูคุณได้เป็นไพ่8ถ้วย อาจจะเป็นช่วงเวลาค่ะที่คุณเพิ่งโสดไหม บางคนอาจจะเพิ่งเดินหันหลังให้กับใครสักคนหนึ่งก็ได้เนาะ ไพ่8ถ้วยนะคะ เพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาอย่างสดๆร้อนๆเลยก็ได้นะคะ คนโสดชาวธนู หรือบางคนหากเดินออกมานานแล้วนะคะ การที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในอดีตค่ะ มันอาจจะเป็นการที่คุณเลือกที่จะตัดใจเดินออกมาก็เป็นไปได้เนาะ ไพ่ใบนี้นะ ไพ่8ถ้วย บางคนนะคะ อาจจะตัดใจออกมาทั้งๆที่ยังรัก ทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงคนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มเนาะ ข้างหลังเนี่ยมันเป็นความมืดมิดข้างหน้าคือแสงของพระอาทิตย์นะคะ ที่คุณเลือกที่จะ ทิ้งนะคะ ทิ้งความเสียใจ ทิ้งความเจ็บปวดนะคะ ไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็เดินไปหา สิ่งนะคะที่ เต็มไปด้วยความหวังใหม่ๆให้กับตัวของคุณนะคะ การที่คุณอาจจะเคยไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่มีสถานะหรือคลุมเครือไม่ชัดเจนได้นะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างเพิ่มเติมค่ะ มีไพ่5ถ้วยด้วยนะคะ หนักเอาการเลยนะเนี่ย 3ดาบอีก1 โอเค รักสามเศร้าละ1นะคะ รักสามเศร้าเรา3คนค่ะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งต้องใช้สติปัญหา สติปัญญาในการแก้ปัญหานะคะ Knight of Wands ขอขยายหน่อยค่ะ แม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแบบ serious relationship นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เนี่ย บางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณหวังว่าเขาคนนั้นคือภรรยาของคุณหรือแม่ของลูกคุณเนาะนะคะ เห็นไหมคะ The Empress หรือบางคนหากเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็หวังว่าเขาคนนั้นจะคือคนที่จะมา support ดูแลคุณนะคะ คุณอยากเป็นภรรยาที่ดี คุณอยากเป็นแฟนที่ดีให้กับเขานะคะ บางคนอยากมีบุตรด้วยกันนะคะ บางคู่บางคนเนาะ The Empress เห็นไหมคะเนาะ กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ ไพ่จักรพรรดินี มันสื่อถึงความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีการทุ่มเทนะคะ Knight of Wands เต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยการ สนุกความสุขอะค่ะ ความสุข ดาวประจำตัวของคุณนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีธนูนะคะ คุณได้เป็นไพ่8ถ้วย และดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์ คือเทพเจ้าแห่งเทพทั้งปวง คือความสุข คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งคุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีนะคะ ส่วนใหญ่ชาวธนูอารมณ์ดีค่ะ แต่จะเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองเนาะ เห็นไหม จนกระทั่งว่าความสัมพันธ์ของคุณ คุณจำเป็นต้องพึ่งพาศาสนานะคะ หรือ healer นะคะ บางสิ่งบางอย่างด้วยนะ เห็นไหม บางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรมเลยเนาะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ในอดีตแล้วไปปฏิบัติธรรมนะคะ หาที่พักพิง หาที่พึ่งพิงทางใจนะคะ หรือว่าในระหว่างความสัมพันธ์นั่นแหละที่มันทำให้คุณเสียใจเนาะ 3 ดาบ เห็นไหม รักสามเศร้าเรา3คนนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นรักสามเศร้าเรา3คนอาจจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ด้วย และทำให้มันเกิดความ toxic อะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ เรารู้สึกแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นไพ่ energy ที่ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ The Empress นะคะ ใครอยากได้ The Emperor คืออาจจะมีการควบคุม มีคนเข้ามามีอิทธิพลนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณด้วย มาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณเนาะ เอาล่ะ คุณเดินออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องปลดปล่อยนะคะ ความ ผิดหวังเสียใจในอดีตนะคะ แล้วก็รอวันที่พระอาทิตย์ค่ะ เขากำลังโผล่พ้นขอบฟ้านะคะ เห็นไหม พระอาทิตย์เขากำลังโผล่พ้นขอบฟ้าค่ะ มันแปลว่าคุณกำลังจะเจอสิ่งดีๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ดาวพฤหัสบดีค่ะ หลังวันที่ 19 เมษายน ซึ่งวันนี้นะคะที่หมออ่านคลิปคือวันที่ 18 เมษายนนะคะ ช่วงพรุ่งนี้นะคะ หรือวันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไปอีก 1 ปีนะคะ ประมาณ 1 ปี เขาจะโคจรยกไปยังเรือนปุตตะนะคะ และได้ตำแหน่ง ราชาโชคนะคะ คุณเป็นราชาโชคนะคะ คุณไปอยู่เรือนปุตตะนะคะ คุณอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนที่ เด็กอ่อนกว่าด้วยเนาะนะคะ เป็นไปได้ว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน King of Wands อาจจะมีเด็กๆนะ หรือคนที่ดูแบบลักษณะอ่อนกว่าวัย เหมือนมีความแบบชอบความสนุกสนานนะคะ เข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปได้ มาดูซิหน้าไพ่ขึ้นอะไรเดือนนี้ค่ะ โอ้ เห็นไหม พลังงานของเขาเป็น King of Wands นะคะ มี 9 เหรียญ มี The Hermit มี Seven of Wands มี Knight of Pentacles นะคะ แสดงว่าแนวโน้มของความสัมพันธ์ใหม่ๆ เขาคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วเนาะอาจจะเป็นหัวหน้างานค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการก็เป็นไปได้นะคะ King of Wands เป็นคนโสด เป็นคนโสดที่ เต็มไปด้วยความ สมบูรณ์แบบนะ เขาอาจจะมีเนี่ยค่ะ ความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนะ แต่เขาขาด1เหรียญไพ่ใบนี้นะคะ ค่อนข้างดีมากนะคะ เป็นคนสดสวยและรวยมาก สวยหล่อและรวยมากว่างั้นเถอะนะคะ แต่ขาดเหรียญเดียว ก็คือความรัก แสดงว่าเขายังไม่เจอความรัก อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มี energy เราทำไมรู้สึกว่าเขาคล้ายๆคุณนะคะ เขามี energy ของความของ passion ของความสุข ความสนุกสนาน กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นคนชัดเจนนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่มันมีความเป็น The Hermit เข้ามา แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะภายนอกอ่ะดูคล้ายๆ extrovert แต่จริงๆภายในก็มีความโลกส่วนตัวสูงเช่นเดียวกันนะคะ เขาค่อนข้าง extrovert แต่มีความ extrovert ไม่มากนะคะ เขามีโลกส่วนตัวสูง คล้ายๆว่ากำแพงสูงเนี่ย Seven of Wands เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะกำแพงสูง บวกกับ 9 เหรียญและหน้าไพ่ที่มาบอกว่า status ของเขา หรือ image ของเขา status social status ค่อนข้างที่จะ โอเคมากๆนะคะ <laughs> โอเค ทีนี้ Nine of Pentacles เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะกำแพงสร้างกำแพงค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะมาตรฐานสูงด้วย เรารู้สึกแบบนั้นด้วยโปรไฟล์ของเขาด้วยอะไรต่างๆเนาะเนี่ย Nine of Pentacles เห็นไหมเขายังรอคอยอยู่ เขายังเลือกอยู่ไพ่ของเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดินเข้ามาผสมแบบนี้ เรารู้สึกว่าเขาอะ ส่วนใหญ่คนธาตุดินไม่ตัดสินใจอะไรง่ายๆ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มีความเป็นธาตุดินมาผสมกับธาตุไฟ เรายังรู้สึกถึงคนที่ ค่อยๆเลือกนะคะ ไม่รีบ แล้วก็ บวกกับเวลาที่เขารักใครเขาอาจจะยังจำจดจำนาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกับเขาคิดถึงใครสักคนนึงด้วยเนาะ เรารู้สึกแบบนั้น แสดงว่าเขาอาจจะยังมีความผูกพันกับความสัมพันธ์ในอดีตอยู่ แต่มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วไง มันอยู่ข้างหลังแหละนะคะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นนะคะ ในการที่จะ ก้าวข้ามนะคะ จุดระหว่างอดีตและปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนะคะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกรนะคะ ชาวกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเท่าๆกันกับคุณนะคะ หรือมีอายุห่างจากคุณนะคะ 10 ปีขึ้นไปบวกลบนะคะ แต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่ มีความสนุกอะมีความแบบ มีความกล้าเสี่ยง กล้าผจญภัยนะคะ กล้าคิดกล้าทำนะคะ มีฉลาดนะคะ มีความเฉลียวฉลาดแบบเหมือนคมในฝักอะเหมือนแต่บางทีเหมือนเป็น personality ที่ ภายนอก แม่หมอรู้สึกว่าภายนอกอาจจะดูแบบ ดูมีชั้นเชิงนะคะ ดูมี trick ดู tricky นิดนึงนะคะ แต่ว่า ภายในค่อนข้างมั่นคง คือภายนอกเหมือนเขาจะปรับยืดหยุ่นได้ แต่ภายในหนักแน่นนะ เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ภายในเขาค่อนข้างหนักแน่น เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาเข้ามาจะ take action ยังไงบ้าง ยังมี Queen ถือเหรียญตามมาอยู่นะคะ โอเค อ่ะ8เหรียญนั้นหนึ่ง <laughs> ธาตุดินแน่ๆเลย อ่ะ King ถือเหรียญ <laughs> ธาตุดินเน้นๆเลยนะคะ เพื่อนๆ The Star ค่ะ และ10ดาบ โอเค เขาจะมีมุมเด็กๆ น่ารักน่ารักเนาะ คนคนนี้นะคะ มีแบบเหมือน เขาขี้เล่นนะคะ หรือคนอารมณ์ดี เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาจะมีความเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ ทีนี้ถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action กับคุณยังไงหมอยังมองเห็นถึงคนที่มี consistency หรือความไม่รีบเนาะนะคะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะเราดูว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปกับเรื่องของการทำงาน ไปกับเรื่องของการหาเงิน การสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ เพราะไพ่เหรียญมาเยอะอะแสดงว่าเป็นคนขยันนะคะ บ้างานอะไรอย่างนี้เนาะ บ้างาน บ้าเงิน <laughs> บ้าเงินในทีไม่ได้แปลว่าแบบเขาแบบ เขาเรียกอะไรอะละโมบโลภอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่มันหมายความว่าเป็นคนที่แบบ อาจจะมี mindset ว่า ความรักที่ดี นะคะ หรือความรักที่ดีอ่ะมันต้องมีรากฐานที่แข็งแรง มันต้องมี ทรัพย์สิน ต้องมีความมั่นคง ต้องมีบ้านมีรถ ต้องมีการงาน ต้องไม่ทำให้คนรักเราเดือดร้อน ต้องเป็นคนที่จะมา keyword เหมือน security คือความปลอดภัยนะคะ จะใช้ชีวิต เกี่ยวกับ ในภายใต้ความปลอดภัย จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ไม่ค่อยเสี่ยงนะคะ แม้ว่าจะกล้าได้กล้าเสียอยู่ แต่จะไม่ค่อยเสี่ยง จะค่อยๆคิด เรารู้สึกแบบนั้น ทีนี้ มันเลยทำให้ถ้าคนคนนี้เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์บางครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป The Star แล้วก็ Ten of Atome เรามองเห็นถึง ความหวังค่ะ ความสุขนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมีไพ่10ดาบมา เขาเสียใจอะไรก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวขอขยายหน่อย มันค่อนข้างนิ่งเนาะ ขยายนะคะ ได้5เหรียญ ขอขยายเพิ่มเติมค่ะ อย่างที่อ่านตอนแรกอะเนาะ3เหรียญอีก โอเค มันไพ่เหรียญมาเยอะมากเลยอะ แสดงว่าเขาคนนี้มีบาดแผลที่ค่อนข้างลึกในแง่ที่ว่า จริงจัง จริงใจ ทุ่มเท แต่ถ้าเกิดว่า เฟลนะคะ ก็จะเจ็บนานนะคะ แสดงว่าเอาล่ะบาดแผลอาจจะยังมีลึกอยู่ ยังมีบาดแผลที่แผลเก่าเนาะนะคะ แผลเก่ายังลึก แผลเก่ายังต้องใช้เวลาในการฮีลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ค่ะ อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลยแหละในความสัมพันธ์นะ ถ้าเขาเข้ามาเขาจะทำยังไง มันจะมีการคุยกันนะคะ คุยเรื่อยๆ อาจจะเป็นคุยเรื่องของธุรกิจ เรื่องสัพเพเหระ เรื่องของทิศทางของการลงทุนนะคะ คืออาจจะชวนไปทานข้าวได้นะคะ ถ้าไปออกเดทก็อาจจะไป เลาส์นะคะ ไปเลาส์ พอเราดูไลฟ์สไตล์ก็ ประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเป็นที่ที่มันแบบสบายๆ คาเฟ่นะคะ ริมน้ำ ริมแม่น้ำภูเขาที่ที่มันมีแบบความเขียวขจี สถานที่ที่มีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เต็มไปด้วย สีเขียวอะค่ะ เต็มไปด้วยสีเขียว เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เป็นลักษณะของบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆ การเทรดการลงทุน การ เล่นหุ้น เทรดเดอร์ อาจจะเป็นเทรดเดอร์ก็ได้ เป็นนักลงทุนนะคะ นักเก็งกำไร เก็งทองคำ หรือธุรกิจนะคะ <laughs> แชร์ข่าวธุรกิจ นะคะ การต่อยอดธุรกิจ ทำไมเรามองเป็นแบบนั้น เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ จะทำอะไรดีนะ เดี๋ยวเทรนด์นี้เป็นยังไง ข่าวสารโลกเป็นยังไง น้ำมันเป็นยังไง ทองเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกแบบนั้นเนาะ ดอกเบี้ย <laughs> เงินฝากเงินกู้ธนาคาร อะไรพวกนี้เขาจะสนใจไปกับเรื่องพวกนี้อะค่ะเพื่อนๆ เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาอาจจะชวนคุณคุยเรื่องนี้นะคะ มันอาจจะเป็นหนึ่งใน topic ที่ทำให้เราทั้งคู่ได้คุยกันเนาะนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มันจะเกิดความแบบ ใน mindset ของเขามันจะไปโฟกัสกับเรื่องนั้นเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยแหละเนาะ เนี่ย เห็นไหม นะคะ คือ หากคุณนะคะกำลังตามหาคนที่มีความมั่นคงในชีวิตนะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันค่ะ บ้างานนะคะ ชอบเก็บเงิน ชอบลงทุนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินเป็นนะคะ ออกแนว keyword แบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะค่ะเพื่อนๆ นึกภาพออกไหม เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอะไรแบบนี้ค่ะ จะใช้ไปกับอะไรที่มันแบบ ใหญ่ๆ <laughs> เล็กๆไม่ค่อยจ่ายค่ะ จะจ่ายทีก็ซื้อบ้านซื้อรถไปเลยอะไรอย่างงี้ นึกภาพไหมคะ <laughs> ประมาณนั้นซื้อที่ดินเลยพวกเนี้ยนะคะ คนคนนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ เราจะรู้สึกถึงความมั่นคงนะ แต่ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพื่อนๆเนาะ เอาล่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงค่ะ ขอดูพลังงาน outcome นะคะ และในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวนะคะ ดาวเจ้าเรือนที่ครองเรือนที่เกี่ยวกับคู่ครองของคุณนะคะ เขาโคจรไปยังเรือนราศีเมษนะคะ และสลับเรือนเกษตรกันนะคะ เรือน <laughs> แม่หมอติดอะไรเนี่ย เรือนราศีเมษนะคะ ก็คือเรือนที่5ของคุณคือเรือนปุตตะ คือการทำอะไรใหม่ๆ การลงทุนนะคะ อีกเรือนหนึ่งเขาครองเรือนการงานคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ การลงทุนการทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้ไปพบไปเจอเขานะคะ จากการงาน การลงทุน การทำริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เจอกันจากที่ตรงนี้ได้ด้วยเนาะนะคะ ว้าว 9เหรียญมาอีกแล้ว ชาวลัคนาราศีธนูคนโสดจะปังอะไรขนาดนี้คะเนี่ย <laughs> มี9เหรียญ มี7เหรียญ มีเดท มี Temperance โอ้โห 6เหรียญ โอเค อ่ะ คนโสดนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีธนูค่ะ 9เหรียญมาบอกนะคะ ขอขยายเดทหน่อยได้10ไม้อ่ะ จะเป็นช่วงเดือนนะคะที่คุณเนี่ยนะคะ ฮอต ต้องอ่านว่าฮอต ฮอตในหมู่สังคมเพื่อน ฮอตด้วยความเป็นราชาโชคของคุณ เห็นไหมคะ ดูดี ดูสง่างาม ดูแพงนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ สวยและรวยมาก เช่นเดียวกันนะคะ 9เหรียญ ดูแพง ดูฮอต ดูไปที่ไหนใครก็ให้ความนิยมชมชอบเนาะ เพราะเป็นราชาโชคนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปตลอดทั้งปีเลยเนาะนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่เด็กกว่าอ่อนกว่านะคะ หรือลูกน้องบริวารนะคะ ก็จะให้การ สนับสนุนคุณนะคะ มีไพ่7เหรียญด้วย เนี่ยเห็นไหม โกยเลยค่ะ ได้ทำอะไรใหม่ๆแน่ๆเลย หลายๆคนอาจจะมีการจบ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงธุรกิจหรือการงานหรือโปรเจกต์งานก็ได้นะคะ ที่คุณทำ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการแบบเหมือนยกตัวอย่างนะคะ ลาออกเนี่ยไม่ใช่นะคะ หรือบางท่านก็ถึงขั้น ลาออกก็ได้ในกรณีที่แบบมันสุดๆแล้ว เพราะว่าเด็กขยายได้10ไม้เท้า ไม้เท้ามัน represent งานอยู่แล้ว ถ้างานไหนนะคะที่มันโอ้ยเหนื่อยจังเลยนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่ในกรณีที่เรายังมองว่ามันยังไปได้อยู่ แม่หมอรู้สึกแบบนั้น มันยังไปได้อยู่ มันอาจจะยังไม่ถึงกับขั้นว่าต้องลาออกหรอก เพราะมันอาจจะเป็นการจบโปรเจกต์ก็ได้ จบโปรเจกต์ที่มันแบกมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณแบบได้วางมันแล้วค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาทำแทน หรือว่าคุณมาทำแทนแล้วคุณได้ไปทำโปรเจกต์ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ Six of Pentacles คือเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องจ่ายออกไปก่อน ทำไปก่อน เป็นการปลูก เป็นการหว่าน เหมือนหว่านนะคะ หว่านพืชลงไป แล้วรอผลเก็บเกี่ยว รอเก็บเกี่ยวผลผลิตตาม later on นะคะ มีไพ่ Temperance คือไพ่ของการปรับตัวไพ่ของการปรับสมดุลในชีวิตนะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูคนโสดค่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณเกิดความโชคดีอะไรบางอย่างอย่างบอกไม่ถูกนะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้นและเรื่องของความรักล่ะยังมีไพ่ของคนที่เฮ้ยชีวิตดีอะนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ยัง โฟกัสกับการงานการเงินอยู่นะแม้ว่าจะมีคนที่เด็กๆมีเด็กมีคนที่อ่อนกว่าคุณนะคะเข้ามารวมถึงบางคนอาจจะมีคนคุยอยู่ก็เป็นไปได้มีคนอยากมาขายขนมจีบมันอยู่ที่ตัวของคุณนะคะมันเป็นช่วงที่คุณจะเลือกได้บอกเลยนะคะ <laughs> มันเป็นช่วงที่แบบเราเลือกได้อะเห็นไหมมีคนอยากมาดูแลอยากมา take care นะคะตัวเราค่ะ Temperance ก็อ่ะ เปิดใจนะเรามองว่าคุณเปิดใจอะค่ะแต่ว่ายังเป็นช่วงที่คุณยัง enjoy กับชีวิตแล้วคุณอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเป็นช่วงโกยทรัพย์โกยเงินนะคะโกยธุรกิจโกยงานโกยไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีธนูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะเขาอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีธนู ขอดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle หน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้แม่หมอมาช้ามากเลยนะคะต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะก็น่าจะยุ่งๆวุ่นๆเนาะแล้วก็หลายท่านก็เพิ่งไป เขาอะไร enjoy นะคะเทศกาลสงกรานต์หลังจากที่ 2-3 ปีแล้วเนาะเราแบบไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์มา 2-3 ปีแล้วเนาะนะคะก็เป็นช่วงที่ มีความสุขมากขึ้นนะคะหลังจากดาวเสาร์ย้ายก็ทุกคนก็ดูมีความสุขมากขึ้น นะคะเขาไม่ได้เล็งแล้ว ดาวเสาร์ในดวงเมืองนะคะทีนี้ ขอเพิ่มเติมให้นะคะดาว พระเสาร์เนี่ยค่ะ ในสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะเขาจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ทีนี้เขาโคจรยกไปยังราศีกุมค่ะเรือนคู่มิตรของเขาเขาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะคะ องค์เกณฑ์คือความอุดมสมบูรณ์เป็นดาวเสาร์อะค่ะเสาร์ก็คือความใหญ่อะมันมาด้วยความเหนื่อยก็จริงแต่คือ สิ่งที่เขาให้รางวัลนะคะก็ใหญ่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่า โห ต่อจากนี้ไปนะคะ 2-3 ปีครึ่งนะคะ2 ปีกว่าเนาะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะดาวพระเสาร์คุณนะคะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์คือความอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่ในเรือนของเพื่อนฝูงสังคมปังมากนะคะออกสังคมนี่แหละนะคะมันจะแบบจ่ายเงินเยอะก็จริงนะคะแต่สิ่งที่ได้มามันก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันเนาะนะคะ ก็มาดูกันทีนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ Oracle Look to your inner strength you are stronger than you realize เขาบอกว่าให้ลองมองไปยังความเข้มแข็งภายในใจของคุณนะคะ คุณอะเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดนะคะ คุณรู้หรือเปล่านะคะ หากหลายท่านนะคะ รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ อ่อนล้าภายในใจนะคะ ก็จงมองลงไปภายในใจของตัวเองค่ะ คุณอะเข้มแข็งมากกว่าที่คุณรู้ซะอีกนะคะ Action speak loudly นะคะ Express your love through action เขาบอกว่าการกระทำเนี่ยสำคัญมากกว่านะ คือเสียงเหมือนกับการกระทำสำคัญมากกว่าคำพูดอะเหมือนแบบการกระทำมันคือการแสดงออกว่าให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรารักนะเรารักใครเราแสดงออกให้เขาเห็นสิ เราแสดงออกให้เขารู้นะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ ถ้าเก็บไว้เขาไม่รู้เนาะนะคะแค่พูดไปคำพูดเนี่ยใครก็พูดได้ แต่การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดนะคะ ถ้ารักใครก็แสดงให้เขาเห็นนะ แสดงให้เขารู้ว่าเรารักเขาประมาณนี้นะคะ Be supportive Make a genuine effort to show you care นะคะ จงเป็นผู้สนับสนุนที่ดีนะคะ แสดงให้เขาเห็นนะคะว่าเราอะแคร์เขานะคะ ด้วยความจริงใจ เราอยากดูแลเขา เอาใจใส่เขาด้วยความจริงใจนะคะ ประมาณนี้นะ Playfulness นะคะ Laughter is the best therapy. Have some fun together and remember love is the greatest healer. ความขี้เล่นนะคะ เขาบอกว่า วิธีการบำบัดที่ดีที่สุดนะคะ tools นะคะ หรือเครื่องมือที่ช่วยในการบำบัดที่ดีที่สุดก็คือเสียงหัวเราะ ยิ่งคุณหัวเราะมากเท่าไหร่ คุณมีความสุขร่วมกันมากเท่าไหร่ นั่นแหละ จงจำไว้เลยเนี่ยคือตัวยาชั้นดีนะคะ คือ healer ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะสำหรับความรัก ความสนุกสนาน ความขี้เล่น เสียงหัวเราะนะคะ จะทำให้มันเกิดความผูกพันกัน มันเกิดความสนุกสนาน และก็เป็นการ heal ความรู้สึกหรือช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์นะคะ Look deep within your heart and you will feel my love. My love for you is as deep as the ocean. เขาบอกนะคะว่าให้ลงมองลงไปภายในใจของคุณค่ะ คุณจะรู้ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนนะคะ ความรักที่ฉันมีต่อคุณนั้นลึกเทียบเท่ากับมหาสมุทรเลยนะ เอาล่ะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่หมอทำนายแบบภาพรวมนะคะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ